เห็นคลิปแล้วอยากเต้นละ
ยิงโล่โล่ไม้
เฮ้ยผมเกิดดินแดงมาเฮ้ยช่วยหน่อย บี เอส โดนชาร์จฮัลโหล ฮัลโหล
เห็นแล้วเห็นแล้วล็อกอยู่ ออฟจะโดน
ออฟตาย
ไอออฟโอ้มึงโล่ไม้มันโล่ ไอ้เหี้ย
โอ้เย็ดแม่
หินหนึ่งแม่งพวกมันเกิด
ปั๊บบอกเลย
พี่เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ลาโลกเลย
ไปสไน
มีทนายด้วย เอาดิ
เซิร์ฟอะไรครับ
ยี่
เฮ้ยมันไม่รู้ว่ามันไม่ใช่แคนมัน
ตาย
แม่เนียนไปไหม
ไม่ใช่
ต้นมะยมแตกต้นมะยมแตก
เอาจากต้นต้นไม้
ใครเผาใหญ่ร้อยผมหน่อยดิ ร้องเพลงไหมผมหน่อยนะ
มันจะดิสว่ะ
มันอ้อมมันอ้อมไปข้างหลังเลยมันอ่ะเพียวเพียวเพียวเห็นหลังไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังโพสหลังโพส
ตาย
เฮ้ยใครตายโดนตรงไหน แตกหนึ่ง
ตายตายตาย
เฮ้ยดันดิดันดิมันเหลือนิดเดียวเอง
เฮ้ยลาโลกมาแตกหมดเลยเพื่อนเรา
เฮ้ยกูยิงสไนแตกสองตัวเลยว่ะเฮ้ย
กูยิงตายไปตัวหนึ่งอะตาย
มันมีใช่ไหมเนี่ยช่วยหน่อยดิ
เขาหินนะครับดังเขาหินหน่อยครับ
เข้าหินเลยสไนอยู่ต้นซ้ายมือ
หลังโพสเข้าไปในโพสแล้วเข้าไปหลังหลังข้างหลัง
แตกอีกหนึ่ง เฮ้ยหมอบดิตายหมอบดิตาย
ตายตายตายหมดตายหมด
เออหมอบดิตายหมดเว้ยหวย
เพื่อนเพื่อน
โอ้โหจะมีตัวเดียวไม่ได้
ยังเอ้ยยังไม่ตาย
ตายตัวด้านหลังตาย
ตาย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 
ออฟหลังโพสยิง
หลังโพส
หลังโพสออฟยิงตายแล้ว
แล้วก็ต้นไม้ใหญ่
พี เอลวิ่งไปออฟล็อก พี เอล พี เอลวิ่งไป
แต่เลวให้กูทนายวิ่งด้วย
ตายแม่กูจะเข้าหลังกูเพื่อนเหรอ
พี เอลวิ่งไป ตายเออออฟยิงช่วยอยู่